ลามาลีลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา สีเขียวนั้นสวยจริงๆ สีเขียวนั้นสวยจริงๆ ทั้งชายทั้งหญิงสวยเหมือนดารา ลามาลีลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา
โอ้สรุปแล้วอนุบาลหนึ่งน้องเอิญชนะไป
สีม่วงมาทำอวดเก่ง
อนุบาลสองไม่เป็นไรเก่งแล้วเก่งแล้ว
สีม่วงมาทำอวดเก่งเดี๋ยวจับใส่เข่งโยนไปโยนมา ลามาลีลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา
เอาวิ่งเก็บของ ให้ถูกสีเตรียมตัว
สีเหลืองนั้นเก่งสุดๆ
ระวัง
สีเหลืองนั้นเก่งสุดๆนี่ยอดมนุษย์หรือเทวดา
มาเลยครับมามามา วิ่งมาเก็บเลยครับเร็ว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 
ลามาลีลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา
วางให้ถูกสีครับวางให้ถูกสีเร็ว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 
สีแดงอย่ามาทำซ่า
เอาเร็ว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 
สีแดงอย่ามาทำซ่าเดี๋ยวจับแก้ผ้าร้องไห้โฮฮา เอ้า ลามาลีลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา สีฟ้านั้นเทพมากๆ สีฟ้านั้นเทพมากๆแต่เป็นขี้กากต้องเอายาทา
มาเลยครับมาเร็ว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 หยิบหยิบไป ทีละหนึ่งชิ้นนะครับทีละหนึ่งชิ้นวางให้ถูกสี
ขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระ
ไปแล้วครับโอ้โห เก่งมากเลยเก่งมากเลยเร็ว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 
สีส้มอย่ามาล้อเล่น สีส้มอย่ามาล้อเล่นถ้าไม่อยากเห็นเจ้าแม่บาทา
ชิ้นสุดท้ายแล้วชิ้นสุดท้ายเร็ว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 
เอ้า ลามาลีลา ลามาลีลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระ
โอ้โห หมดแล้วธันวาไปวางครับธันวาไปวาง
ลามาลีลา
ผู้หญิงเป็นฝ่ายชนะอีกแล
ลามาลี้ลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา
วยี่มาเตรียมตัว ระวัง ไปเลยครับเร็ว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 หยิบมาหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นครับหนึ่งชิ้นวางให้ถูกสีครับเร็ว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  เอากองเชียร์ไปไหนกองเชียร์ไม่มีเสียงเลยกองเชียร์
ลามาลีลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา สีเขียวนั้นสวยจริงๆ สีเขียวนั้นสวยจริงๆ ทั้งชายทั้งหญิงสวยเหมือนดารา
เอาเร็ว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 
ลามาลีลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา
โอ้โหใครชนะครับ
สีม่วงมาทำอวดเก่ง
อาโมเป็นฝ่ายชนะเอา
สีม่วงมาทำอวดเก่งเดี๋ยวจับใส่เข่งโยนไปโยนมา
โอ้กองเชียร์นะครับเนี่ย
ลามาลีลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา
<laughs> เข้าที่
สีเหลืองนั้นเก่งสุดๆสีเหลืองนั้นเก่งสุดๆนี่ยอดมนุษย์หรือเทวดา
<laughs> กองเชียร์ กองเชียร์อะไรเนี่ย ระวัง
ลามาลีลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา
มาเลยครับมาเร็ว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  มาเลยครับมาเลยมาเลยหยิบเลยหยิบเลย
สีแดงอย่ามาทำซ่า สีแดงอย่ามาทำซ่า เดี๋ยวจับแก้ผ้าร้องไห้โฮฮาเอ้าลามาลีลา
เร็วเร็วเร็วหนึ่งชิ้นครับหนึ่งชิ้นมามามา
ขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา
เร็ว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  สุดท้ายแล้วสุดท้ายเร็ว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 
สีฟ้านั้น สีฟ้านั้นเท่มากๆแต่เป็นขี้กากต้องเอายาทา
เร็ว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 
ลามาลีลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา
ใครชนะครับ โฟกเล็กชนะโอ้โห
สีส้มอย่ามาล้อเล่น
เข้าที่
สีส้มอย่ามาล้อเล่นถ้าไม่อยากเห็นเจ้าแม่บาทา
ระวัง มาเลยครับมาโอ้โหเร็วมากเลยหยิบหนึ่งชิ้นหยิบหนึ่งชิ้นเร็ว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 
ลามาลีลา ลามาลีลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา
เร็ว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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมามามา เอากองเชียร์กองเชียร์ไปไหนแล้วกองเชียร์
ลามาลีลา ลามาลีลา ขึ้นต้นอะไรก็ได้ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา
เร็ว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  ปรากฏว่า เสมอกันโอ้คู่นี้เสมอกันครับ ที่ ระวังพี่เพียวเพียวขยับพอเพียว
ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา สีเหลืองนั้นเก่งสุดๆ สีเหลืองนั้นเก่งสุดๆนี่ยอดมนุษย์หรือเทวดา
มาเลยครับเร็ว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  โอ้โห ตอนนี้วิ่งเร็วมากเลยครับไปถูกสีนะครับไปถูกสีนะ
ลามาลีลาขึ้นต้นอะไรก็ได้ ขอให้ลงท้ายด้วยสระอา
กองเชียร์กองเชียร์
สีแดงอย่ามาทำซ่า สีแดงอย่ามาทำซ่า
ใครชนะครับผม โอ้ซานต้าเป็นฝ่ายชนะโอเคเข้าที่ ระวังกองเชียร์เชียร์ด้วยนะครับ มาครับมาเร็ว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  โอ้เร็ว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  เอาเร็ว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  โอ้ ผู้ผาโอ้ผารับเอาเอาผาโยนมาอันนี้ ไม่ลงเอาไปเอาถอยไปหลังเส้นครับออมถอยไปหลังเส้นครับ อาโยน โอ้เกือบลง ไอ้วาถอยหลังเส้นครับ โอ้เกือบลง เอามายิง เอาโยนแม่นๆครับ โอ้เกือบลงเกือบลง เออ ชี้ เอามาเลยครับนั่นน่ะ ชี้ไปเอาหน่อยครับชี้ มาเลยมาเลย ต้นฟ้าวาง